สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงของคนราศีธาตุน้ำค่ะนะคะ ประจำในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ชาวราศีธาตุน้ำได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎพิจิกและก็มีนนะคะ จัดเป็นธาตุน้ำค่ะ พลังงานความรักของพวกคุณทั้งสามสถานะจะเป็นเช่นไร เราเริ่มต้นจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ความรักของคุณเรื่องราวของคุณ จะเป็นเช่นไรนะคะฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันได้บ่อยๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามรายใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ติดตามเก่าๆอยู่แล้วนะคะ ที่รับชมกันเป็นประจำก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูซิว่าเรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นเช่นไรชาวธาตุน้ำนะคะ ไพ่ใบแรกคือไพ่ The Star ค่ะ ตามมาด้วย Five of Cups ค่ะ King of Swords โอ้ ไพ่ The Sun ก็ตามมาด้วยนะคะ และสุดท้ายเป็น Knight of Swords ค่ะ อืม คุณคุณชาวราศีธาตุน้ำในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ มันเป็นเดือนที่เขาเรียกว่า สิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณรอคอย มันเริ่มที่จะมองเห็นเป็นรูปเป็นร่าง มองเห็นแสงสว่างนะคะ มองเห็นอนาคตที่ดี คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความใส่ใจในการที่คุณจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไปถึงจุดมุ่งหมาย คุณมีความเด็ดเดี่ยวในการที่จะรับผิดชอบนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวัง เขาเรียกว่ารับผิดชอบความฝันของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คุณจะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้า เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานค่อนข้างมาก แต่พอมามองย้อนถึงในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย มันยังเกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่าห่างกันนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณโฟกัสกับงานมากจนเกินไป จนทำให้ไม่มีความหวานชื่นในเรื่องราวของความรัก บางครั้งคุณก็หันหลังให้นะคะ ไม่ค่อยใส่ใจคนรักสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คำพูดคำจาก็ค่อนข้างห้วนกระด้างไปนิดนึง เพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณมองคุณมอง มองไปที่ความสำเร็จ มองไปที่ความก้าวหน้า คุณก็เลยไม่ค่อยที่จะใส่ใจกับคนใกล้ตัวสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน และอย่างที่บอกว่าในช่วงเดือนเมษายนนะคะ มันมีช่วงเวลาที่ดวงดาว จะเปลี่ยนถ่ายราศีด้วย โดยเฉพาะดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณคุณชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยนะคะ มีไฟมีแรงกระตุ้นกับตัวเองมากมายหลายเรื่องในด้านของการงานและความสำเร็จนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วพลังงานของคู่ชาวราศีธาตุน้ำเป็นเช่นไรนะคะ ห้าเหรียญค่ะ The Empress Five of Wands Queen of Cups และ The Magician ค่ะ อ่ะ ถ้ามองจากพลังงานหน้าไพ่ของคู่ชาวราศีธาตุน้ำเนี่ย มัน มันบ่งชี้ว่าเหมือนกับว่า สิ่งที่เขาต้องการเขาเรียกร้องกับคุณ และคุณไม่ได้ตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการอย่างเต็มที่มันทำให้เกิดความขัดแย้ง ความรู้สึกอึดอัด ทั้งๆที่ในใจก็ยังคงรักกัน ในใจก็ยังคงเห็นคุณเป็นคนสำคัญ แต่ดูเหมือนชาวราศีธาตุน้ำเองน่าจะเป็นฝ่ายปลีกตัวออกมาเพื่อไปโฟกัสกับความสำเร็จ จนกระทั่งไม่มีเวลาให้กับคนรักคู่ครองนะคะ ก็ระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันทางคำพูด ทางวาจา ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการตัดพ้อ การน้อยอกน้อยใจนะคะ อืม แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ในช่วงประมาณปลายปลายเดือนเมษายนนะคะ อาจจะผ่านช่วงสงกรานต์ไปแล้วก็จะมีความสุขกลับมาได้ดังเดิม เพราะว่าคุณอาจจะยุ่งตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนไปจนถึงช่วงประมาณกลางเดือน แต่พอหลังจากช่วงเดือน เอ่อ วันสงกรานต์ที่หยุดยาว ได้มีโอกาสอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ ความสุขกลับมาเยือน ความรู้สึกของเขามันก็เลยดีขึ้น มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ Hermit ค่ะ Four of Wands ค่ะ Hangman Four of Cups และ The Wheel of Fortune ความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกละค่ะ มันมีทั้งช่วงเวลาแห่งความสุข แล้วก็มีช่วงเวลาแห่งความอึดอัด ความนิ่งเงียบนะคะ บางทีคุณอาจจะกระทบกระทั่งกันทางคำพูด เริ่มจากคู่ของชาวราศีธาตุน้ำ เป็นคนส่งพลังงานเหล่านี้ไปให้คุณก่อน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไปบ้างนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำ แล้วก็มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยพออกพอใจ เนื่องจากว่าคนรักคู่ครองไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจสภาวะที่คุณเจออยู่มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกที่มันคอนฟ lict กันแต่นะคะลึกๆในใจตัวเขาเองและตัวคุณเองมันย่อมรู้ดีอยู่ว่าคุณและเขาก็ยังมีกันและกันอยู่ยังไม่ได้มีใครเข้ามาเป็นตัวกั้นกลางนะคะความรักความสัมพันธ์มันอาจจะปรับได้ด้วยคำพูดคำจาหรือความเข้าอกเข้าใจในสภาวะของกันและกันนะคะเดี๋ยวช่วงปลายเดือนนะคะทุกอย่างจะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะคะการเงินมีแนวโน้มจะมั่นคงขึ้นหรือมีโชคมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในสถานะของเอ่อคุณคุณชาวธาตุน้ำและก็ในสถานะของเอ่อคู่ของคุณนะคะพอมันมีสิ่งดีๆเข้ามาปุ๊บเนี่ยอารมณ์มันก็เริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มพัฒนาเริ่มปรับเปลี่ยนก็จะไม่น่าหงิกหน้างอใส่กันนะคะไม่ค่อยที่จะพูดจาอะไรที่มันเป็นการตัดพ้อน้อยอกน้อยใจเท่าไหร่ความสุขจะมาเยือนค่ะ Milk and Honey มันก็คือความอิ่มเอมความหวานชื่นนั่นเองนะคะ Higher Power มันหมายถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่มันจะต้องอาศัยเวลานิดนึงในการเยียวยาในการรักษานะคะข่าวข่าวสารที่ดีจะมาโดยไม่คาดคิดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับทางเลือกอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณเลือกมันย่อมเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่เสมอหรือเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณอยู่เสมอเพราะฉะนั้นใน period นี้นะคะเดือนเมษายนปรับได้ที่ความคิดและปรับได้ที่คำพูดการกระทำความเข้าใจต่างๆจะนำพาความสุขและความอิ่มเอมมาให้กับคุณในช่วงเดือนเมษายนเริ่มสตาร์ตตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงช่วงปลายเดือนก็จะพบกับ ความสุขของครอบครัวนั่นเองค่ะจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สำหรับสถานะของคนคบคนคุยนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้มาดูพลังงานของคุณกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณออกมาในแนวทางเช่นไรนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ Six of Cups ค่ะ Chariot อืม ว้าว Wheel of Fortune และโอ้ เจ็ดถ้วยนั่นเองพลังงานของคุณอยู่ในแนวทางที่ดีเลยนะนะคะคุณมีความนิ่งและคุณมีความสุขุมมีความเยือกเย็นขึ้นคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะคุณรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ตัวเองคุณรู้กับวิธีการบริหารนะคะความรู้สึกของตัวคุณเองมากขึ้นนะคะใจคุณลึกๆแล้วคุณก็ยังคงคิดถึงสิ่งที่ประทับใจในอดีตหรือความสัมพันธ์ที่มันประทับใจในอดีตแล้วก็วาดหวังว่าสักมีสักวันหนึ่งที่ เขาจะกลับมา หรือเขาจะคอนเน็กคุณเข้ามาอีก เนี่ยมันเป็นพลังงานที่คุณกำลังคิดถึงคนไกลคนเก่าหรือความสัมพันธ์อันเก่าในอดีตนะคะแล้วก็เหมือนรอคอยว่าเออ ความสัมพันธ์นั้นมันจะหวนคืนกลับมาอีกหรือไม่เขาคนนี้อาจจะเป็นคนไกลเป็นคนที่อยู่คนละที่กับคุณแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านะคะคุณไม่มีใครเพราะว่าดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วเนี่ยคุณมีตัวเลือกเข้ามาและคุณมีคนที่เข้ามาคบเข้ามาคุยกับคุณหลายหลายคนเลยด้วยซ้ำนะคะซึ่งหนึ่งในหลายๆคนนั้นน่ะมันก็อาจจะมีบางคนที่เข้าตาคุณแต่มันจะมีสักคนหนึ่งอ่ะที่มันเป็นคนเก่าคนไกลในอดีตอ่ะที่เขาได้ใจคุณไปแล้วอ่ะแต่คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ winner เขาเลยอ่ะยังไม่ได้ชนะใจเขาอย่างเต็มที่แต่คนคนนั้นได้ใจคุณไปแล้วเหมือนคุณรอคอยคนคนนั้นเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณเป็นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณลึกๆไม่ว่าคุณจะมีใครใหม่หลายต่อหลายคนหรือมีคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วย คุณก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ นะคะซึ่งอาจจะเป็นคนในอดีตหรือเป็นคนที่คุณเคยให้ความสำคัญกับเขาค่อนข้างมากเลยนะคะแล้วก็ อาจจะเงียบหายต่อกันไปเนิ่นนานแล้วมาดูซิว่าแล้วพลังงานของตัวเขาคนนี้เป็นคนในใจของคุณเนี่ยไม่ใช่กับคนในณปัจจุบันที่คุณคบอยู่เนี่ยนะเขาเป็นเช่นไรมาดูก่อน ว่าเขาเป็นเช่นไร The Star Two of Wands Knight of Cups Chariot ค่ะ และ Ace of Wands อืมพลังงานของเขามันเป็นพลังงานที่ ตอนนี้ เขาเริ่มที่จะ เริ่มที่จะปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกของเขาให้สงบนิ่งได้แล้วนะคะตัวของเขาคนนี้นะคะ ถ้าถามถึงความรู้สึกที่เขาเคยมีในอดีตกับคุณเนี่ยเขาก็ยังคงยึดถือคุณไว้อยู่นะคุณยังคงเป็นคนที่มีความสำคัญต่อเขาอยู่นะเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเขายังต้องมุ่งไปในสิ่งที่เขาเลือกนั่นก็คือความก้าวหน้าในด้านของหน้าที่การงานเหมือนเขาอุทิศตนให้กับเรื่องของหน้าที่การงานเขาไปแล้วนะคะแล้วก็ อุทิศตนเพื่อที่จะทำตามความฝันของเขาไปชีวิตเขาก็ค่อนข้างมีความสุขดีอยู่นะคะแล้วก็ ในแวบหนึ่งก็ยังมีแอบนึกถึงคุณมาบ้างนะคะยังมีแอบคิดถึงความรู้สึกดีๆหรือคิดถึงความสัมพันธ์ดีๆที่เคยมีกับคุณในอดีต นะคะซึ่งณตอนนี้ เขามองว่าเหมือนเขาเดินจากมาไกลละ นะคะคุณก็ใช้ชีวิตของคุณได้ละเขาก็ใช้ชีวิตของเขาได้ละเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ได้ตั้งหลักให้กับชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่เขาเดินหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างไม่ย่อท้อเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูว่าใน เดือนเมษายนนี้จะมีข่าวดีอะไรไหม คุณกับเขาความสัมพันธ์มันจะได้ return กันกลับมาอีกไหมอะ Ace of Wands ค่ะ King of Wands Two of Wands The Emperor ว้าว Ace of Wands อืมมีแนวโน้มนะคะ ดูแล้วเนี่ยไพ่ไม้เท้าเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ มันเป็นคนไกลที่ยังคงคิดถึง ยังคงรอคอย หรือยังคง นึกถึงสิ่งดีๆที่ยังมีร่วมกันนะคะ พลังงานมันโชว์ว่ามันมีแนวโน้มนะ ที่คุณจะได้รับข่าวสาร หรือจะได้รับการติดต่อจากคนที่อยู่ในความคิดของคุณ คนที่อยู่ในใจคุณ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้น มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการสื่อสารเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ยมันมีความสุข อยู่ในอยู่ในความรู้สึกของเขาละ พอเขามีความสุขเขาก็เริ่มนึกถึงอดีตนึกเริ่มนึกถึงสิ่งเก่าๆที่เขาเคยเคยเคยเจอและเคยพบมาแล้วก็เดินจากมา แต่ณตอนนี้ชีวิตของเขาอะเริ่มที่จะปัญหาต่างๆมันเริ่มลดลง ความก้าวหน้าในเรื่องงานเขามาละ เริ่มที่จะใฝ่หาความสุขให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น เผลอๆในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณอาจจะได้ข่าวคราวจากคนคนคนนั้นคนไกลที่คุณรอคอยก็เป็นได้ค่ะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะตอบอะไรอีก Unfinished Symphony ท่วงทำนองที่ยังไม่มีวันจบสิ้น All That Glitter ภายใต้หน้ากากนั้นมันมีความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความสดสุขสดใสสว่างไสวเป็นประกายอยู่ เขาอาจจะเย็นชา เขาอาจจะเพิกเฉยกับคุณ แต่ลึกในใจเนี่ยมันยังมีความสดใส มีความสุขรออยู่ The Faith เขาบอกว่าให้ศรัทธานะคะ อย่าพยายาม ละทิ้งสิ่งที่คุณคิดให้ศรัทธามันไปเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าบางครั้งคุณจะ โศกเศร้าเสียใจมามากมายนักต่อนักกับความรักความสัมพันธ์นี้ Regeneration มันจะกลับฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พลังของเพศชายโดดเด่นเข้ามา มีแนวโน้มค่ะที่เขาจะนึกถึงและคอนแทคคุณหรือติดต่อคุณกลับมาอีกหนหนึ่งในช่วงเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นพลังงานนี้มันเป็นพลังงานที่เหมือนเคยมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แล้วก็ห่างเหินกันไป แล้วต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง นะคะ วันดีคืนดีปุ๊บเนี่ย เมื่อหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ หรือไปนึกถึงสิ่งที่เคยทำร่วมกันปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้ พลังงานในอดีตมันถูกรื้อฟื้นขึ้นมา และมันก็จะ มีแรงกระตุ้นในการที่อยากจะคอนเน็กกันอีกครั้ง อย่าลืมว่าเรื่องราวของคุณถึงแม้ว่ามันจบไปแล้วนานแล้ว แต่ความรู้สึกในใจที่คุณมีระหว่างคุณกับเขา มันยังคงไม่จบ มันยังคงดำเนินต่อไป มันยังเป็นท่วงทำนองที่ยังไม่มีวันจบสิ้น และภายใต้ความเย็นชาความเฉยเมยนั้นน่ะ มันมีความสดใส มันมีความสุข มันมีความรู้สึกที่มันเต็มเปี่ยมที่อยากจะมอบให้ ขอเพียงแต่ว่าคุณอย่าเพิ่งหมดศรัทธากับความรักที่คุณคาดหวังและคุณรอคอย ถึงแม้จะจบไปแล้วมันจะกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่ง จากแรงกระตุ้นของพลังจากเพศชายเป็นคนเริ่มต้นนั่นเองค่ะ จบแล้วสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ยินดีล่วงหน้าสำหรับ ชาวธาตุน้ำในสถานะนี้ที่เจอกับพลังงานแบบนี้อยู่นะคะ หวังว่าคุณคงจะมีความสุขในช่วงเดือนเมษายนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาถึง part ของคนโสดชาวธาตุน้ำกันแล้วค่ะ มาดูซิว่าเรื่องราวความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไร ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ Seven of Wands ค่ะ Two of Wands Queen of Wands และ The Tower ตามด้วย Ace of Swords ค่ะ พลังงานของคนโสดมันเป็นพลังงานที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับการแก้ไขปัญหา แก้ไข สถานการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาแบบเร่งด่วนอยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณจะต้องเข้าไปอยู่ในทุกๆนะคะโมเมนต์ของปัญหาในเรื่องราวของการงาน ในช่วงเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ค่อนข้างมีความยุ่งวุ่นวายมากมายเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีธาตุน้ำในสถานะของคนโสดนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าความรู้สึกของคุณหรือความต้องการของคุณเป็นเช่นไร ในแง่ของความรักแล้วคุณได้แต่รอคอยค่ะ รอคอยโชคชะตา รอคอยวันเวลาที่มันจะผันเปลี่ยน เจอเจอคนที่อยู่ในอุดมคติของคุณเนี่ยปรากฏตัวขึ้นนะคะ ซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้มันยังเป็นพลังงานที่ยังต้องคงรอคอยต่อไป และใช้เวลากับการทำงานนะคะ โฟกัสกับเรื่องงานเพื่อขจัดความเหงาความเศร้า ความรู้สึกโดดเดี่ยวในหัวใจของคุณ บางทีนะคะ คุณอาจจะพยายามทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเหงาเวลาที่แบบเห็นเพื่อนๆไปกับแฟน หรือไปเห็นคนอื่นไปทานข้าวดูหนังด้วยกันแล้วคุณจะต้องไปคนเดียวเนี่ยคุณก็เลยพยายามที่จะทำให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเจอกับเรื่องราวลักษณะแบบนั้นนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของการเหม็นเบื่อความสุขของคนที่พยายามเอาความสุขมาโชว์ให้คุณได้รับรู้อยู่เรื่อยๆก็เป็นได้ค่ะนะคะ อ่ะมาดูซิว่าในช่วงเดือน เมษายนนี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ Five of Swords Six of Swords Two of Pentacles Princess of Cups ว้าว King of Wands ค่ะ ดูแนวโน้มแล้วนะ มันน่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่คุณอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่เขาก็ได้ทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจไปในอดีตอะนะคะ ในช่วงเดือนนี้มันมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมา เขาจะกลับมา เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อยู่ในใจของเขาอยู่ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้โสดอย่างอย่างแท้จริง แต่พลังงานมันบ่งชี้ว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เขาคิดถึง สิ่งที่คุณเคยทำให้เขาทั้งหมดนะคะ บางทีเขาอาจจะแอบสืบแอบส่องความเป็นไปของคุณอยู่อย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ มันเป็นพลังงานของคนเก่า และเป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองจากพลังงานเดิมๆ แต่ว่าแอบคิดถึงคุณ แล้วก็มีความรู้สึกอยากเห็นความเป็นไปของคุณ อยากเข้ามาลอบสังเกตคุณไปเรื่อยๆ อยากรู้ว่าคุณมีชีวิตเช่นไร เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนเก่า คนที่เคยจบกันไปแล้วนะคะ ดูซิว่าเป็นเช่นไร แนวโน้มความสัมพันธ์ แปดดาบค่ะ สามดาบ <laughs> เดวิล หกเหรียญ เหมือนเขาอยากกลับมานะคุณ เหมือนเขาอยากกลับมา แต่ด้วยความที่เขาอาจจะยังไม่ได้สามารถคลี่คลายปัญหาของตัวเขาเองได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเขาคลี่คลายปัญหาตัวเองไม่อยากเต็มได้ไม่อยากเต็มที่แล้วเนี่ยนะ การกลับมาของเขามันก็ไม่ได้สามารถทำให้คุณรู้สึก รู้สึกว่าจะสามารถคบหากับเขาได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าคุณคุณคนโสดเนี่ยคุณมีสถานะที่โสดอยู่แล้ว แต่ตัวเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนที่ยังไม่ได้โสดอย่างแท้จริง เมื่อไหร่ที่เขากลับมาหาคุณ แล้วถ้าเกิดคุณเปิดรับ แล้วคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นปุ๊บเนี่ย คุณคุณชาวราศีธาตุน้ำจะตกเป็นเบี้ยล่างทันทีเลย เพราะฉะนั้น ต้องรักตัวเองไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งที่ยังไม่ได้โสดจริงแล้วเขาพยายามจะกลับมาเนี่ย เนื่องจากเหตุผลอะไรอาจจะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขา เมียไม่ให้ทำการบ้านนะคะ หรือ สามีไม่ทำการบ้าน แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ยอยากจะกลับมาหาคนคนนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อที่ เพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยได้ประโยชน์อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคุณชาวราศีธาตุน้ำเจอกับสถานการณ์แบบนี้ แล้วเจอกับคนที่เขาเรียกว่าเข้ามาคิดถึง มีความรู้สึกดีๆด้วย แต่เข้ามาเพื่อหาประโยชน์จากคุณโดยที่เขายังไม่ได้ โสดอย่างแท้จริงอ่ะ หรือยังไม่ได้เคลียร์พลังงานเก่าๆอ่ะ ก็ขอให้คุณกลับมา safety ตัวเองรักตัวเอง ไม่ว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณมากน้อยแค่ไหน หรือไม่ว่าคุณจะเริ่มเคยรู้สึกดีกับเขามากมายแค่ไหน แต่พลังงานมันโชว์ว่านะคะ เขาก็ยังคง รักแบบเห็นแก่ตัว มันก็จะทำให้ความรักหรือว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ยั่งยืน แล้วบทสรุป ความเจ็บปวดมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่นะคะ ช็อกปุด ไม้กวาดไม้ การกวาดสิ่งไม่ดีที่มันรกร้างอยู่ในใจ แล้วก็พีซให้อยู่กับตัวเอง อยู่กับความสงบ จริงๆชีวิตคุณก็สงบเงียบมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วบางทีคุณมาเจอกับ ข่าวสารหรือเจอกับ ข้อมูลอะไรจากคนไกล คุณอาจจะทำให้คุณต้องตั้งคำถามว่า กลับมาทำไม <laughs> นะคะ กลับมาเพื่ออะไร by the book เขาบอกให้ทำอะไรตามขั้นตอนนะคะ หรือทำตามสเต็ปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเขากลับมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ กลับมาอาจจะมาขอโทษคุณ อาจจะมา เอ่อ ได้ได้มาแก้ไขความผิดพลาดนะคะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ หลังจากที่ขอโทษแล้ว หรือหลังจากที่ทำให้คุณรู้สึกดีแล้ว มันก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่อยู่ที่คุณชาวราศีธาตุน้ำแล้วล่ะว่าจะรับความสัมพันธ์นี้ไว้ต่อไปไหม หรือว่าแค่รับคำขอโทษก็พอ แล้วก็จากกันอย่างสงบ จากกันอย่างสันติ เคลียร์สิ่งที่อยู่ภายในใจ กลับไปสู่ความสงบสุข แล้วไม่ต้องตั้งคำถามอีกว่ากลับมาเพื่ออะไร เพราะ คุณรู้อยู่แล้วว่าเขากลับมาเพื่อเคลียร์พลังงานเก่าๆ ที่จะไม่ให้คนสองคนได้ติดค้างต่อกันไปในอนาคตนานๆ ในอนาคตของอีกชีวิตหนึ่งก็เป็นได้นะ เขาอาจจะกลับมาเพื่อมาเพื่อ ขอโอกาสกับคุณหรือกลับมาถ้าคุณไม่ให้โอกาสก็กลับมาเพื่อที่จะขออโหสิกรรมกับคุณมีสองกรณีเท่านั้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของคนโสดในพีเรียดนี้ที่คุณจะได้เจอขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะกับความสัมพันธ์นี้จะกลับไป อยู่ในวงเวียน กรรมอย่างเก่าหรือจะกลับมาเพื่อที่จะเคลียร์พลังงาน และอโหสิกรรมซึ่งกันและกันเพื่อปลดปล่อยให้กันและกันเป็นอิสระและไปเริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขนั่นเองขึ้นอยู่กับตัวคุณคุณชาวราศีธาตุน้ำในการจะบริหารจัดการชีวิตของคุณนะคะ โอเคจบแล้วค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาลงให้เป็นประจำแต่สำหรับใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยแนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่อาจารย์แพทย์ทิ้งไว้ตรง description นะคะเข้ามาสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวและรวมไปถึงผลงานอาจารย์แพทย์ในแพลตฟอร์มอื่นๆอย่าฝากติดตามกันด้วยมีลิงก์นะคะเพื่อให้คุณกดคลิกเข้าไปดูนะคะผลงานอื่นที่อาจารย์แพทย์โพสต์เอาไว้นะคะก็สามารถเข้าไปเป็นเพื่อนกันได้และเข้าไปเล่นผลงานอื่นๆอย่างเช่น Pick a Card หรืออาจจะเป็น Horo Song อะไรก็แล้วแต่นะคะก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แพทย์ต้องขอลาไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย